ที่อีกท่านหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหมออ๋องนั่นเองก็มีโปรแกรมจะเดินทางไปสิงคโปร์เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันดู ทีนี้ในส่วนของหมออ๋องค่ะก่อนที่จะเดินทางไปสิงคโปร์พรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องชี้แจงกันก่อนปมไปดูงานครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยยืนยันเรื่องของความโปร่งใสนะคะ มีการเตรียมล่วงหน้าไว้1 เดือนแล้ว แล้วก็ช่วงการเมืองเนี่ยไม่นิ่งค่ะ ก็เลยมีสสของก้าวไกลนะคะ ร่วมเดินทางมากกว่าพรรคอื่น นี่คือเหตุผลที่หมออ๋องให้ พร้อมกับมีการเปิดค่าตั๋วและค่าโรงแรมด้วย ว่าจ่ายจริงเนี่ยไม่ได้เท่ากับงบประมาณที่ตั้งไว้นะคะแต่หมออ๋องไม่ตอบค่ะ ปมที่จะมีการโยกงบประมาณเพื่อไปดูงาน โดยอ้างว่าขอดูรายละเอียดของเอกสารก่อนค่ะ โดยที่รัฐสภาวันนี้นายปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะ หมออ๋องค่ะ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1วันนี้แถลงถึงรายละเอียดของการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 21-24 กันยายน ซึ่งใช้งบประมาณทั้งสิ้น 1,300,000 บาท แล้วก็พบว่าในคณะเดินทางมีสสก้าวไกลเนี่ยร่วมคณะ 5 คนนะคะ เรื่องนี้คุณปฏิพัฒน์ค่ะบอกว่าการเตรียมโครงการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามแผนงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนรัฐสภา โปร่งใสและก็มีสมรรถนะสูง ส่วนงบประมาณที่ตั้งไว้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเดินทางของรองประธานสภาคนที่1ส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าเอ๊ะตั้งสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เรื่องของงบประมาณ ตรงนี้หมออ๋องบอกว่าเป็นเพียงการตั้งงบนะคะ ที่ยังไม่ได้เกิดการใช้จ่ายจริง จึงตั้งไว้ตามสิทธินะที่ระเบียบเนี่ยกำหนด อย่างไรก็ตามค่ะ ขณะนี้มีค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตนเองเนี่ยเปิดเผยได้ก็คือ เรื่องของค่าตั๋วเครื่องบิน จากที่ตั้งงบไว้ 52,000 บาท แต่ว่าจ่ายจริงนะคะ 28,000 บาท ค่าโรงแรมจากที่ตั้งไว้ 12,000 บาท แต่ว่าจองได้ 9,000 บาทค่ะ ซึ่งที่เหลือเนี่ยก็จะส่งคืนคลัง ส่วนการเลี้ยงรับรองนั้นเนี่ยต้องทำให้สมเกียรติกับประเทศไทย เพราะว่าขณะที่เดินทางไปทำหน้าที่เป็นทูตของสภาด้วย ส่วนการตั้งงบรับรองนะคะที่มองว่ามากเกินไป เพราะว่าตั้งโดยไม่ทราบถึงโปรแกรมรายละเอียด แต่เมื่อทราบในรายละเอียดอย่างเช่นนะคะ มื้อกลางวันสถานทูตจัดเลี้ยง ตรงนี้เนี่ยจะจ่ายไม่เต็มส่วนงบรับรองและการดูแลอย่างเช่นนักศึกษาไทยในสิงคโปร์ก็จะเป็นนะคะส่วนของอาหารว่างและมื้ออาหารที่ทานร่วมกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมออ๋องบอกว่าผมจะแสดงใบเสร็จให้ดูนะ นอกจากนี้ค่ะจากการดูงานในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่รวมถึงกฎหมายที่บังคับใช้เพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 แล้วค่ะ ก็จะไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วย เพื่อนำมาปรับใช้กับพิพิธภัณฑ์ของรัฐสภา เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยหมออ๋องยังชี้แจงนะคะถึงรายชื่อของคณะผู้ร่วมเดินทาง ที่พบว่าส่วนใหญ่เป็นสสของก้าวไกลค่ะ เรื่องนี้หมออ๋องบอกว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม และตนเองเนี่ยนะคะก็สนใจ ต่อการนำองค์ความรู้มาพัฒนาสภา ก็คือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสก้าวไกลและนายวรภพวิริยโรจน์สสก้าวไกลเช่นกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ทางการเมือง1เดือนที่ผ่านมามีความแปรปรวนค่ะก็ทำให้ยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภารวมไปถึงไม่มีฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ชัดเจนทำให้ในส่วนของก้าวไกลนั้นเนี่ยพิจารณาจากบุคคลที่ลงชื่อซึ่งแสดงความต้องการเป็นกรรมาธิการกิจการสภาจำนวน3คนนอกจากนั้นเชิญนะคะไปที่พรรคเพื่อไทยและก็ภูมิใจไทยด้วยซึ่งมีเพียงนายสรัญทิมสุวรรณสสพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนระยะเวลาการเตรียมงานที่สั้นที่สุดคือ1เดือนค่ะเดือนที่แล้วเนี่ยหมออ๋องบอกว่านึกว่าจะได้กรรมาธิการแต่พบว่ามีการดีเลย์ดังนั้นเมื่อตั้งโครงการไว้แล้วก็ต้องเดินหน้าจะเลื่อนเพื่อให้สภาพร้อมไม่ได้เพราะมีการประสานไปยังประเทศสิงคโปร์และส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องก็มีการจัดเตรียมการประชุมกันไว้แล้วนะคะหากเลื่อนเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพื่อส่งคืนคลังเอง หมออ๋องยืนยันนะคะว่าการไปดูงานครั้งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะเพราะว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ tourist destination แต่ว่าได้คำนึงถึงผลลัพธ์ของการไปดูงานที่มีผลสัมฤทธิ์และหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยก็จะนำรายงานนะคะนำเสนอรายงานไปยังรัฐบาลและภาคประชาชนรวมถึงสภาด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเรื่องของงบประมาณค่ะที่นำมาใช้เพื่อเดินทางซึ่งพบว่ามีการโยกงบประมาณจากค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าภาพการประชุมระหว่างประเทศโดยไม่ขออนุมัติเปลี่ยนแปลงก่อน หมออ๋องบอกว่าผมขอดูรายละเอียดอีกครั้งก่อนแล้วกันนะคะเรื่องดังกล่าวเนี่ยทางสำนักเลขาธิการสภาชี้แจงกับผมว่ามีงบประมาณในส่วนของการประสานงานพิธีการทูต 1,300,000 บาทก็เลยจัดโปรแกรมให้ต่ำกว่างบที่มีให้ได้และสัมพันธ์กับจำนวนคณะที่จะเดินทางด้วยดังนั้นการโยกงบประมาณนั้นเนี่ยขอดูรายละเอียดอีกครั้งก็แล้วกันทั้งนี้การใช้งบรอบนี้ไม่ใช่การล้างท่อนะคะเพราะว่ายังมีงบที่ค้างจ่ายอีกมหาศาล ก็เลยถามย้ำไปนะคะว่าตามเอกสารโครงการดังกล่าวเนี่ยพบว่าอนุมัติให้มีผู้ติดตามคณะด้วยจะควบคุมไม่ให้บานปลายงบประมาณอย่างไรหมออ๋องบอกว่าคณะเดินทางมีเพียงนายไก่ก้องไวยทยาการอดีตกรรมาธิการกิจการสภาค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ศึกษาโดยตรงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Parliament และออกค่าใช้จ่ายเองซึ่งตนนั้นคาดว่าจะไม่มีใครแต่หากจะมีการนำคู่สมรสหรือว่าเพื่อนเดินทางไปด้วยต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดแล้วก็ต้องไม่กระทบกับแผนงานในการดูงานด้วยค่ะ